อ๋อเอาชุบเอาแตกแตกทิ้งไม่เอาไม่เอาไม่เอาทิ้งทิ้ง
หมดยังลูกหมดใช่ไหม หมดใช่ไหม
หมดไหม หมดยังเอายาคูไปแจกลูกเนนกับพระเจ้าหน่อยไป
อ่า
เอาอีกเหรออยากได้อีกไหม
นนน้องว่าอะไรนะ
เป็นไรลูก มันเย็น เย็นมืออะไรแปลว่าอะไร ชื่อ ชื่อเด็กคี โอ้ เอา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 
ไอ้ไอ้เป็นเป็นสงฆ์เป็นอะไรเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ไว้ให้พระ เออส่วนยาคูพระได้ แจกได้เออ
เร็วๆเดี๋ยวลูกเนนกลับบ้าน่ะ เร็วๆเดี๋ยวลูกเนนกลับ เดี๋ยวรอยาคูแป๊บ อยู่ไกลไหมเนี่ย
เมื่อเช้าลงไปที่โรงเรียน กอเซโล สี่ห้ากิโล ตอนนี้เด็ก เด็กข้างบนโรงเรียนอะไรนะ กอเซโลกอเซโลเมื่อเช้าเมื่อเช้าไปแจก แจกยาคูแจกด้วย โรงเรียนยังขาดพวก อุปกรณ์กีฬา ก็ เลยสัญญากันไว้ว่าเดือนมกราจะ
แบ่งเลยลูกฉีกเลยฉีกเลยฉีกซองกล่องใครกล่องมันเลยเออ
อ่าที่ขวดแก้วอ่ะเออเนี่ยโสม
ถวายพระ
เอาใส่ถาดไปใส่ถาด
หนูแล้วไอ้ขวดดำๆนะเอาใส่เออใส่ไปในถังเลย หนูนั่นใส่ไปในถังเลยมันจะได้เย็น เอาน้ำใส่ถังไว้เลยลูก
มีอีกไหมโสมอ่ะมีอีกไหมโสมอ่ะขวดแก้วมีอีกไหม มีสองขวดสามขวดเองเหรอเอาหมดแล้วเหรอ เนี่ยเนี่ยให้พี่เขาเนี่ย เพราะว่าเอาไว้ให้อยู่แล้วไปให้พี่เขามีมาสองคนใช่ไหม เอาเอาโสมทานดีกว่า
เออน่ะแช่ไว้ลูกแช่ไว้
อันนี้ไปแจกใคร เดี๋ยวหนูว่าไว้ไว้ทานโรงเรียนไหมหรือว่าจะแจกยังไง แจกก็แจกไปแล้วแต่หนูเลยไปให้เด็กที่อยู่กับแม่นู่นก็ได้
อืม
ไปเดินเดินแจกอยู่เด็กที่อยู่กับแม่
เออที่มีเด็กมีแม่
ที่
อิ่มหนำสำราญ นี่ อร่อยอร่อย อร่อยไหม อร่อยไหม อ่าอร่อยค่ะ ก็อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยไหม อร่อย
รวย รวยจังหู้
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อย
ถ้าอร่อยมากภาษาเราว่าอะไรนะ ภาษากะเหรี่ยงว่าอะไรนะ
โอวิระ
โอ
โอ้ยละ
โอวิระโอวิระ
โอ้โห
โอวิระ อร่อย อร่อย โอวิระ นี่แหละรอยยิ้มของพวก คนบนดอยเรา
ดันด้วย
ก็ได้เห็นแล้วชื่นใจก็สำหรับทีมงานหลวงพ่อเฉลา นี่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 พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
มีแฟนยัง
มีลูกแล้วค่ะ
ถามว่าไม่ได้ถามมีลูกมีแฟนยัง
มีแล้วค่ะ
กี่คน
<laughs>
ฮะ ฮะ กี่คน
คนเดียวค่ะ
ไม่แฟนนะมีเมียกี่คน
คนเดียว
อ๋อไม่รู้ค่ะ
กี่คนลูกกี่คน
อ๋อคนเดียวค่ะ
คนเดียวเนาะ พอยัง
พอแล้วค่ะ
ฮะ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
บ้านกรอมูเดอร์กอมูเดอร์
เออ
ซากุระอะไรซากุระซากุระ นี่อ้าวโหกำลังคิด
เฮลโล
อร่อยไหมอร่อยไหมเธอถามนี้ อร่อยไหม ไม่ให้
อ่าพี่รบกวนพูดปราศัยให้น้องๆฟังอีกรอบหนึ่งก็คือการแจก เครื่องเขียนหรือสมุด
หนูก็ไม่ได้พูดอะไรหรอก อีกว่าไปกระเจนะปะกะละ ลีเนาะลีปะกวยได้ แก อุปกรณ์การเรียนเลยลีปะกวยได้ โอ้โหที่พอเนาะ ป้าจากระเจนะ
ปล่อยหน้าที่ให้อยู่มอบกันไป
หูเราก็ถ้าเทียนหูเราเทียนราวีราวีนะ ตะกลราวีตะกลราวี
แจกให้หมดเกลี้ยงเลย เกลี้ยงถังวันนี้เกลี้ยงถัง
โยมมาถวายมาเท่าไหร่แจกหมด
ห้าร้อย วันนี้ยาคูห้าร้อย แล้วก็นมอีกเยอะแยะเลย
อีถ้าตะกลเราก็ น้อยดีกว่า
หมดไหมในนี้ไม่เหลืออะไรเลย
แค่ตัวตาวีก็อีต่อเราสั่งไง
น้ำโค
โคกเพิ่งแช่
เอาว่าเสร็จแล้วก็
อ๋อน้ำโคกยังไม่เย็น
เสร็จแล้วก็ให้ก็ให้ก็
น้ำโคกยังไม่เย็น เอาแจกอีกแล้วแจกอะไรเนี่ยนี่คืออะไรเครื่องเขียนเครื่องเขียน
เจ๊ สำหรับนะทีมงานที่มาจากพิจิตร ขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตชี้แนะ ขนมปังเนี่ยอันไหนที่จะ เอาไว้ให้หน่วยทหารพรานที่อยู่ด่าน สักหน่อยเนอะ
ให้ไปแล้ว
ให้แล้วใช่ไหมโอ้ขนมปี๊บให้แล้วเนาะ เออดูดูดูนิดหนึ่งเผื่อ เหงาเหงาเวลาอยู่เวรจะได้มีขนมปังทานกับ กาแฟเนาะ แต่จัดสรรให้แล้วใช่ไหมของทหาร บุญชู บุญชู เออเพราะว่าไอ้ขนมปังนี่ยังไม่ได้เพราะส่วนของโยมที่มาจาก พิจิตรเขาให้แล้วแต่แต่เนี้ยขนมปังเนี่ย ปูเอ้ยปูหนูดูเลยก็ได้ลูกเพราะว่าปูคนคนเอามาปูจะได้เอออานิสงส์ลูก เออปูดูเพราะว่าตอนนี้ นะพระอาจารย์ถ่ายทอดสดอยู่เขาจะได้รู้ว่าอ่า นายกสมาคมกู้ภัยชลวันได้นำขนมปี๊บมา แล้วก็ขนมปังที่เป็นกล่องๆเนี้ยเออจัดสรรดู เนาะท่านพระอาจารย์ธรรมจักรเนาะ บุญและบารมีครั้งนี้อาตมาขออนุญาต นะส่งผลให้กับพระอาจารย์เบสที่ มีสุขภาพนะเกี่ยวกันในเรื่องเรื่องสุขภาพท่าน นะบางอย่างก็จะไม่ค่อยแข็งแรงก็บารมีที่ได้ทำร่วมทำกันนะให้พระอาจารย์เบสมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สุขภาพที่ดี นะคู่บารมีทีมงาน กู้ภัยชลวันแล้วก็ทีมงานพระเทศแหล่เฉลาโฟโต้ นะอยู่ยืดยืนยาวแล้วก็โยมที่มาจาก โยมแม่มาจากพิจิตรแล้วก็พระอาจารย์ นะที่ได้ร่วมงานกันมาเป็นหลายสิบปีนะคุณครู ครูหกเนาะ นี่ครูหกระดับแปด เงินเดือนห้าหมื่นกว่านะเงินเดือนไม่ใช้เลยนะทำบุญหมด อาจารย์สองระดับเจ็ด อาจารย์สองระดับเจ็ดนะ แล้วก็ยังได้ มีเมตตาที่ได้มา ร่วมบุญในครั้งนี้นะเงินเดือนไม่ใช้เลยนะทำบุญหมด นะเพื่อ พบหน้าชาติหน้าจะได้มีสิ่งดีๆและกลับมาเป็นครูใหม่เหมือนเดิม นะ เมื่อวานไปทักบอก คุ้นหน้าคุ้นเสียงเสร็จนึกไม่ออกว่าเป็นใคร นะ นี่สำหรับเจ้าของรีสอร์ทรับอรุณ นะก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน นะส่งผลในเรื่อง ทานทานนี้ยิ่งใหญ่มากนะยิ่งใหญ่มาก นะเหมือนพระเวสสันดรสำเร็จพระโพธิญาณที่เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า นะก็มาให้ทานพวกเราทุกคน นะจริงๆแล้วของที่มาบริจาคเนี่ย มันไม่มีค่ามากมายหรอก นะไม่มีค่ามากมายแต่มันมากด้วยน้ำใจ นะการที่ กว่าจะได้มาแต่ละครั้งเนี่ยเหนื่อยนะทีมงานเหนื่อยมากนะที่ตะเวนไปรับบริจาคอดหลับอดนอนมาให้กับพวกเรานี่อนุโมทนากับ ขนมปังนั้นมอบให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยทหารพราน นะที่ญาติโยมได้ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคนะคนละเล็กละน้อยนะก็ให้เจ้าหน้าที่ด้วยขณะที่มาดูแลคอยต้อนรับ นะทีมงาน นะพระอาจารย์เบสหรือว่าพระอาจารย์ธรรมจักรแล้วก็ทีมงานพระเทศแหล่เฉลาโฟโต้ นะ เดี๋ยวถ้าหนูน้องๆยังอยู่เดี๋ยวมีแจกรางวัลอีกนะใครมีความสามารถในเรื่อง ร้องเพลงประจำเผ่า ร้องเพลงที่ตัวเองถนัด นะเดี๋ยวมีรางวัลให้ พร้อมกันทั้งผู้ปกครองนะถ้าใครร้องเพลงได้ก็จะมีรางวัลให้เช่นกัน เออ ยังได้ของและยังได้รางวัลอีกมีความสามารถแสดงออกนะ เราจะมีการเล่นหลายๆอย่างวันนี้อยู่กันแจ้งเลย นะไม่กลับแล้ว ทางพระอาจารย์ กิจกรรมของที่จะบวช เนรนี่มีอะไรต่ออีกไหม นะถ้ามีได้เลยเนาะพอดูแลเด็กอิ่มแล้วมีมีกำลังชักคุยกันแล้ว พวกเรา ไหนน้องหนูใครร้องเพลงได้บ้างลูก หัวโล้นหัวโล้นใครร้องเพลงใครร้องเพลงได้เดี๋ยวให้สองร้อย เออ
การจะเหลือผ้าห่มนะคะรายการสุดท้าย
โอ้ยังมีผ้าห่มนี่รองเท้าอีกรองเท้าอย่างดีเลยรองเท้าผ้าใบนี่ไว้ใส่เตะฝุ่นเตะบอลเตะก้อนหิน นะรองเท้านี่มาจากสมาคมสายฟ้านครบาล ออกไปทางโน้นเหรอเอาไปลุกไป ไปชมคอนเสิร์ตไปชมคอนเสิร์ตเบิร์ดเบิร์ดนาจาก เจ พระดีเจสายลุย อืม ไปไปชมคอนเสิร์ตไปชมคอนเสิร์ต อืม